สวัสดีนี่คือ FASTECH ในวันนี้เราจะมาอธิบายว่าสินค้าของ FASTECH ได้รับการยืนยันความสอดคล้องในการทำงานร่วมกับระบบ EtherCAT ได้เป็นอย่างดี ก่อนคำอธิบายโดยละเอียดทางเราจะมาแนะนำกลุ่มผลิตภัณฑ์ FASTECH EtherCAT แบบสั้นๆ เริ่มจากสินค้าทางด้านซ้ายชื่อว่า Ezi-SERVO โดย Ezi-SERVO เป็น stepping motor ที่ทำงานด้วยระบบ Closed Loop System ต่อไปสินค้าทางด้านขวาชื่อว่า Ezi-Step Ezi-Step เป็น Micro Stepper Motor แบบ Open Loop System ตัวสุดท้ายด้านล่างขวาคือ CAO เป็น Digital Input Output Module ดังนั้นผลิตภัณฑ์ของ FASTECH ในระบบ EtherCAT จึงมีกลุ่ม Ezi-SERVO เป็น stepping motor ที่ทำงานด้วยระบบ Closed Loop System กลุ่ม Ezi-Step เป็น Micro Stepper Motor แบบ Open Loop System และกลุ่มสุดท้ายจะเป็น ECIO ซึ่งเป็น I/O Module ต่อไปเราจะลงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ เริ่มจากกลุ่มสินค้า Ezi-SERVO โดย Ezi-SERVO มีทั้งหมด 5 ประเภทได้แก่ Ezi-SERVO 2 EtherCAT เป็น Closed Loop Stepping รุ่นมาตรฐาน Ezi-SERVO 2 EtherCAT Mini เป็นรุ่นที่มี drive ขนาดเล็ก รุ่นที่มี drive แบบคุมพร้อมกัน 4 แกน Ezi-SERVO 2 EtherCAT 4 และคุมพร้อมกัน 8 แกน Ezi-SERVO 2 EtherCAT X และ Ezi-SERVO 2 EtherCAT All จะเป็นมอเตอร์ประเภท All in One ซึ่งจะนำเอา encoder ความละเอียดสูง drive และระบบ EtherCAT มาติดตั้งไว้บนตัวมอเตอร์ ต่อไปจะเป็นกลุ่ม Ezi-Step ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ประเภท Ezi-Step 2 EtherCAT เป็น Open Loop Stepping รุ่นมาตรฐาน Ezi-Step 2 EtherCAT Mini เป็นรุ่นที่มี drive ขนาดเล็ก และรุ่นที่ drive สามารถคุมพร้อมกัน 4 แกน Ezi-Step 2 4X สุดท้ายจะเป็นกลุ่ม ECIO โดยมี 3 ประเภทเช่นเดียวกันได้แก่ Digital I/O Module Analog I/O Module และ Counter Module สรุป FASTECH มีสินค้าที่เป็นระบบ EtherCAT ทั้งหมด 11 รายการรองรับการทำงานผ่านระบบ EtherCAT ได้มาหลากหลายรูปแบบ สินค้ากลุ่ม EtherCAT ของ FASTECH ได้จัดทะเบียนใน EtherCAT Technology Group ซึ่งเป็นองค์กรเกี่ยวกับระบบ EtherCAT ที่ใหญ่ที่สุดในโลก หากเข้าไปในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ ETG และค้นหาคำว่า FASTECH จะเห็นได้ว่ามีสินค้าของ FASTECH แสดงอยู่จำนวน 4 รายการ โดยสินค้ารายการอื่น ๆ จะได้อัปเดตในอนาคต ETG เป็นสมาคม EtherCAT ระดับโลกที่ก่อตั้งขึ้นที่เยอรมนีโดย Beckhoff ซึ่งเป็นผู้คิดค้นระบบ EtherCAT FASTECH ได้รับการตรวจสอบความเข้ากันได้ที่ Ezi-SERVO ซึ่งเป็นศูนย์ทดสอบ EtherCAT ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ ETG และมีหน้าที่ตรวจสอบความเข้ากันกับระบบ EtherCAT ของสินค้าต่างๆ ปัจจุบันมีสินค้าเดียวเท่านั้นที่ได้รับการรับรองความเข้ากันได้อย่างเป็นทางการแต่ฟังก์ชันต่างที่เกี่ยวข้องกับการรับรองความเข้ากันได้นี้ได้ถูกนำไปใช้กับผลิตภัณฑ์ EtherCAT อื่นๆ ทั้งหมดแล้ว อย่างที่คุณเคยตรวจสอบมาก่อนถึงแม้ว่า Ezi-SERVO 2 EtherCAT ได้เสร็จสิ้น การตรวจสอบความเข้ากันได้ และได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการแต่ก็ไม่ได้พิสูจน์ความเข้ากันได้กับ EtherCAT Master ของผู้ผลิตแต่ละราย ดังนั้นในความร่วมมือกับ FASTECH และบริษัทผู้ผลิต EtherCAT รายใหญ่ ได้มีการทดสอบความเข้ากันได้ระหว่าง EtherCAT Master และ FASTECH EtherCAT ผ่าน CIA 402 ซึ่งเป็นโปรไฟล์มาตรฐานสำหรับการควบคุมการเคลื่อนไหวของ Drive EtherCAT เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของผลิตภัณฑ์ FASTECH EtherCAT โดยการทดสอบความเข้ากันได้กับบริษัทหลักแต่ละบริษัทวิธีการเชื่อมต่อและการทำงานของฟังก์ชัน EtherCAT กับต้นแบบต่างๆ ได้รับการรองรับแล้ว ผลการตรวจสอบที่ทางเราได้กล่าวถึงก่อนหน้านี้ ได้สรุปไว้ในตาราง โดยเป็นรายงานการทดสอบความรอบรับการทำงานและคู่มือการเชื่อมต่อสำหรับกับ EtherCAT Master แต่ละยี่ห้อ เครื่องสาธิตสินค้า FASTECH EtherCAT ถูกส่งไปยังบริษัทที่ผลิต EtherCAT Master แต่ละแห่ง และบริษัทเหล่านั้นได้มีดำเนินการทดสอบความสอดคล้องโดยตรง ในกรณีของรายงานการแสดงผลการทดสอบได้ถูกเขียนขึ้นหลังจากตรวจสอบการทำงานในรูปแบบปกติของ Ezi-SERVO to EtherCAT ตาม CIA 402 กับ EtherCAT Master ของแต่ละบริษัท คู่มือการเชื่อมต่อประกอบด้วยวิธีการลงทะเบียนไฟล์ ECI และวิธีการเชื่อมต่อระหว่าง EtherCAT Master และ Drive ของ FASTECH อันดับแรกนี่คือตัวอย่างรายงานการทดสอบความสอดคล้องตามจริง นี่เป็นรายงานที่เขียนขึ้นหลังจากทดสอบระบบของ FASTECH EtherCAT โดยบริษัทที่ผลิต EtherCAT Master ที่ชื่อว่า Trio Motion Technology ในสหราชอาณาจักร การประเมินแต่ละรายการที่ใช้ในการทดสอบนั้นนำมาจากโปรไฟล์ Drive CIA 402 ซึ่งเป็นโปรไฟล์มาตรฐานสำหรับการควบคุมการเคลื่อนไหวของ Drive ตัวอย่างเช่นหากคุณดูที่ส่วนนี้คุณสามารถตรวจสอบรายการทดสอบสำหรับการควบคุมสถานะ Drive การเปิดใช้งานการทำงานการปิดใช้งานการทำงาน และรหัสแสดงข้อผิดพลาดของโปรไฟล์ Drive CIA 402 ทำการทดสอบสำหรับแต่ละรายการประเมินผลและนี่คือผลลัพธ์ ดังนั้นหากรายงานการทดสอบความสอดคล้องนี้ถูกส่งไปยังลูกค้า โดยใช้ต้นแบบ Trio พวกเขาสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ FASTECH EtherCAT ได้ โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความเข้ากันได้ หากคุณต้องการรายงานการทดสอบความเข้ากันได้เหล่านี้โปรดติดต่อศูนย์บริการลูกค้า FASTECH พร้อมหมายเลขโทรศัพท์นี้หรือ sales@fastechmotions.com แล้ว เราจะส่งรายงานให้คุณ ต่อไปมาดูตัวอย่างการเชื่อมต่อ นี่คือคู่มือการเชื่อมต่อสำหรับ MC4 EtherCAT Master ของ Trio และ FASTECH EtherCAT คู่มือการเชื่อมต่อประกอบด้วยวิธีการลงทะเบียนไฟล์ DCI และวิธีการเชื่อมต่อระหว่าง EtherCAT Master และ FASTECH Drive หากคุณตั้งค่าการเชื่อมต่อตามคู่มือนี้ คุณสามารถเชื่อมต่อระบบทั้งสองเข้าด้วยกัน ได้อย่างง่ายดาย และไม่มีปัญหา และไม่ต้องอ่านคู่มือการเชื่อมต่อของ Master และสามารถดาวน์โหลดคู่มือการเชื่อมต่อ EtherCAT กับต้นแบบแต่ละรายการได้จากเว็บไซต์ FASTECH หากคุณกำลังเปิดเว็บไซต์ของ FASTECH อยู่คุณสามารถที่จะวางตัวชี้เมาส์บนแท็บดาวน์โหลดของหน้าแรก รายการที่เรียกว่าดาวน์โหลดด่วนจะปรากฏขึ้น คลิกที่รายการเพื่อแสดงรายการสินค้า คลิกปุ่มคู่มือเครือข่ายของผลิตภัณฑ์ Ezi-SERVO to EtherCAT ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ในรายการเพื่อดาวน์โหลดคู่มือการเชื่อมต่อสำหรับ EtherCAT Master ของแต่ละยี่ห้อได้ สามารถดาวน์โหลดคู่มือ MC4 Master ของ Trio ซึ่งฉันได้กล่าวไว้เป็นตัวอย่างก่อนหน้านี้ได้ที่นี่ คุณสามารถดาวน์โหลดคู่มือเดียวกันนี้ได้ โดยคลิกปุ่มคู่มือเครือข่ายของผลิตภัณฑ์ EtherCAT อื่น ๆ การอธิบายเกี่ยวกับความระหว่างสินค้า FASTECH และระบบ EtherCAT จะจบลงเพียงเท่านี้ บนเว็บไซต์ FASTECH www.fastech-motions.com คุณสามารถดาวน์โหลดเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสินค้า เช่น แคตตาล็อกคู่มือ Drawing และชมวิดีโอสาธิต และการสัมมนาผ่านเว็บ นอกจากนี้หากคุณค้นหาคำว่า FASTECH บน YouTube คุณจะเห็นวิดีโอสาธิต และการสัมมนาทางเว็บมากกว่า 100 รายการ ขอขอบคุณสำหรับการฟัง